สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำโลกปรับตัวลดลงกว่า ห้าสิบ เหรียญในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา ท่ามกลางตลาดกลับมากังวลประเด็นสำคัญเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงหนัก ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย โดยปรับตัวขึ้นจาก หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์แปด จุด ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยห้าจุดหนึ่ง จุด ในส่วนของค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาที่บริเวณ สามสิบหกบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อดอลลาร์ในเช้านี้ โดยแกว่งตัวในกรอบ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ถึง สามสิบห้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ต่อดอลลาร์ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานนี้ได้แก่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ค่าประมาณการผลิต และค่าประมาณการล่วงหน้าของดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อ ออกมาสูงจากที่คาด แต่ในขณะยอดขายบ้านใหม่ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ โดยภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงทรงตัวในเชิงบวก ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ วันก่อนหน้าขายออก ห้าจุดหนึ่งแปด ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยสามสิบสามจุดสามหก ตัน ภาพรวมเดือนพฤษภาคมซื้อสุทธิ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบันขายสุทธิ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำโลกปรับตัวลดลงต่อเนื่อง โดยหลุดเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นและกลางลงมา ทำให้ราคาทองคำในระยะสั้นนั้น ปรับตัวเป็นขาลงในเชิงเทคนิค ภาพรวมมองว่าราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลดลงต่อเนื่องที่เส้นค่าเฉลี่ยระยะยาวที่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญ และ สองพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ โดยให้ระมัดระวังการปรับเปลี่ยนทิศทางเป็นขาขึ้นและขาลงในระยะสั้น และความผันผวนตามสภาพตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันสามร้อย เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ ต้านที่สอง สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ